ประวัติปิยนุชแป้นน้อย นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เปิดประวัติปิยนุชแป้นน้อยนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยระดับซีเนียร์ในทีมชุดปัจจุบัน ปิยนุชแป้นน้อยเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีชื่อเล่นว่าเอื้อยแต่เพื่อนๆและแฟนลูกยางไทยเรียกกันว่า แป้น ปิยนุชติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ โดยเล่นในตำแหน่งลิเบโร ซึ่งลูกยางสาวหน้าคมจากแดนใต้ถือเป็นลิเบโรที่มีความโดดเด่นในด้านการรับลูกตบและมีโอกาสได้ออกไปเล่นกับสโมสรต่างชาติอย่างอาเซอร์ไบจาน คาซัคสถานและสหรัฐอเมริกามาแล้ว ด้านการศึกษาปิยนุชสำเร็จระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหสนี และสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัติบัณฑิต